นี่ก็เป็นรายการใหม่ของช่องนะครับ แกะโง่แทะโลก นะครับ ที่จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันใน ทัศนะของคริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งนะ อี พี หนึ่ง หมอดูแผ่นดินไหวพระเจ้า ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกว่านี่เป็นเนื้อหาที่อาจจะเป็นความคิดของผม แล้วก็เป็นมุมมองแคบๆเป็นการเพ้อเจ้อ หรืออาจจะเป็นคำโกหกก็ได้ ฉะนั้นหากท่านได้ฟังแล้วเชื่อทันทีโดยปราศจากการไตร่ตรองและพิสูจน์ ท่านก็โง่เขลานะครับ สมชื่อนัทรวี ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความเสียใจ นะครับ ต่อผู้สูญเสียทั้งในประเทศพม่าและก็ประเทศไทยด้วยนะครับ รวมถึงผู้ประสบภัยต่างๆก็ ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่กำลัง กอบกู้ความเสียหายหรือช่วยเหลือผู้รอดชีวิตก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านนะครับ มีคำถามนะครับที่ รับมานะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่า มีหมอดูหรือคนทำนายนะครับ ที่มีสื่อได้นำเสนอว่าคนเหล่านี้ได้เคยทำนายไว้ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว นะครับ ที่ประเทศพม่าแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบไปถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับ คำถามก็คือมีข้อสงสัยว่า ความสามารถหรือว่าพลังเหล่านั้นเนี่ย มาจากไหน และ ในฐานะของคนที่เชื่อในพระเจ้าหรือคริสเตียนเนี่ยนะครับ ควรจะตอบสนองอย่างไรนะครับ เรามาค่อยๆดูด้วยกัน ดูด้วยกันในมัทธิวบทที่สิบหกก่อน พวกฟาริสีกับพวกซาดูสีได้มาทดลองพระองค์โดยขอแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เขาเห็น พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า พอตกเย็นท่านทั้งหลายพูดว่ารุ่งขึ้นอากาศจะโปร่งดีและฟ้าสีแดง แต่ในเวลาเช้าท่านพูดว่า วันนี้จะเกิดพายุฝนและฟ้าแดงและมัว ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายสังเกตและรู้เข้าใจได้ แต่หมายสำคัญแห่งการนี้ท่านกลับไม่เข้าใจ คนชาติชั่วและคิดทรยศต่อพระเจ้าแสดงหาหมายแสวงหาหมายสำคัญ และจะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขาเว้นแต่ หมายสำคัญของโยนาเท่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากเขา เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแปด เมื่อท่านทั้งหลายเข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ท่านอย่าเรียนรู้ที่จะกระทำสิ่งพึงรังเกียจตามประชาชาติเหล่านั้น อย่าให้มีคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านซึ่งให้บุตรชายบุตรหญิงลุยไฟ อย่าให้ผู้ใดเป็นคนทำนายเป็นหมอดู เป็นหมอจับยามเหตุการณ์ หรือเป็นนักวิทยาคม เป็นหมอดู เป็นคนทรง เป็นพ่อมด แม่มด หรือเป็นหมอพราย ผู้ใดกระทำอย่างนี้ย่อมเป็นที่รังเกียจแด่พระเจ้า เพราะกระทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายจึงขับไล่เขาเสียจากท่าน ท่านทั้งหลายจงเป็นคนปราศจากตำหนิต่อพระเจ้า เพราะว่าประชาชาติเหล่านี้ซึ่งท่านกำลังจะไปขับไล่นั้นเชื่อฟังหมอดูและคนทำนาย แต่ส่วนตัวท่านนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงยินยอมให้กระทำเช่นนั้น วิวรณ์บทที่สิบหก ทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดได้เทขันของตนลงในอากาศและมีพระสุรเสียงดังมาจากพระที่นั่งในพระวิหารนั้นว่า สำเร็จแล้ว และเกิดมีฟ้าแลบมีเสียงต่างๆมีฟ้าร้อง และเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งตั้งแต่มีมนุษย์เกิดมาบนโลกไม่เคยมีแผ่นดินไหวร้ายแรงเช่นนี้เลย มหานครแยกออกเป็นสามส่วนบ้านเมืองล่มจม พระเจ้าไม่ได้ทรงลืมมหานครบาบิโลน พระองค์ทรงให้นครนั้นดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธอันใหญ่ของพระองค์ และบรรดาเกาะต่างๆก็หนีหายภูเขาทั้งหลายก็ไม่มีผู้ใดพบ มีลูกเห็บใหญ่ตกมาจากฟ้าแต่ละก้อนหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม คนทั้งหลายจึงสาปแช่งพระเจ้าเพราะภัยพิบัติที่เกิดจากลูกเห็บนั้น เพราะว่าภัยพิบัติจากลูกเห็บนั้นร้ายแรงยิ่งนัก มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ เมื่อพระเยซูประทับบนภูเขามะกอกเทศพวกสาวกเฝ้าพระองค์กราบทูลว่า ขอโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบ
เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดเมื่อไหร่ สิ่งไรเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและยุคเก่าจะสิ้นลง พระเยซูตรัสตอบว่าระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง ด้วยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราว่าเป็นพระคริสต์ เขาจะให้คนเป็นอันมากหลงไป ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงครามข่าวลือสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลยด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นแต่ที่สุดปลายยังมาไม่ถึง เพราะบรรดาประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก ซึ่งต้องมีมาก่อนกำเนิดยุคใหม่ อ่ะนะครับมาดูด้วยกัน คำถามคือนะครับ พลังในการทำนาย ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มี คลิป หรือว่าหลักฐานว่ามีคนรู้ล่วงหน้านะเป็นหมอดูคนนั้นคนนี้นะครับ เอ่ออย่างแรกนะครับเราค่อยๆดูด้วยกันตามพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ได้พูดถึง การสังเกต ดินฟ้าอากาศหรือการพยากรณ์อากาศนั่นเอง นะครับ ซึ่งเราก็ชินอยู่ว่าอากาศเนี่ย มันสามารถพยากรณ์ได้ เราคิดถึงกรมอุตุหรือหน่วยงานใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์อากาศหรือแม้แต่การพยากรณ์แผ่นดินไหวก็ตามนั้นทำได้จริงหรือไม่ ที่แน่ๆเรารู้แล้วว่าการทำนายฝนตกหรือพายุอะไรต่างๆเนี่ยมันทำนายได้นะครับถามว่าทำนายได้ยังไงเพราะพวกเขา มีข้อมูล หรือตัวแปร เอามาคำนวณ เช่นมีภาพถ่ายดาวเทียมเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวหรือการอะไรต่างๆอุณหภูมิต่างๆหรือการความแรงดันบรรยากาศอะไรต่างๆสารพัดสิ่งเหล่านี้นะครับคนที่เขาศึกษาคนที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาตลอดเนี่ย เขาก็สามารถคำนวณได้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต นะเขาสามารถรู้ได้ถึงความเร็วลมว่าใช้เวลาอะไรเท่าไหร่ถ้ามีการเก็บข้อมูล ถามว่ามีไหมเหตุการณ์พายุหรือนู่นนี่นั่นที่คำนวณไม่ทันหรือพยากรณ์ไม่ทันมีเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเดิมว่าทำไมถึงไม่ทันเพราะเก็บข้อมูลไม่ทันหรือไม่เก็บข้อมูลหรือพลาดการสังเกตข้อมูล เพราะฉะนั้น อย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าการทำนายแผ่นดินไหว นี่ผมพูดเฉพาะเรื่องแผ่นดินไหวนะ หรือ อ่ะต่อให้น้ำท่วมด้วยอ่ะ คือพูดง่ายๆทุกภัยพิบัติทุกชนิดบนโลกใบนี้ ถ้าว่ากันโดยเฉพาะตามหลักการนะครับเรายังไม่ต้องไปพูดถึงว่าทำได้จริงหรือไม่เอาแค่หลักการก่อน โดยเทียบเคียงจากการทำนายสภาพ ดินฟ้าอากาศ ภัยพิบัติทุกชนิดบนโลกใบนี้จริงๆแล้วมันคำนวณล่วงหน้าได้ นะครับ แต่หลายอย่าง ทำไม่ได้ในทางปฏิบัติเพราะอะไร ตัวแปรและปัญหาจริงๆมันอยู่ที่การเก็บข้อมูลจะเก็บยังไงนะเช่นก็อย่างจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีนักวิชานักวิชาการบางท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ถ้าจะให้ทำนายหรือแจ้งเหตุล่วงหน้าได้ได้มีเวลาเพียงพอที่จะรับมือเนี่ยนะครับถามว่าทำได้ไหม ได้ แต่ปัญหาคือแล้วเราจะเก็บข้อมูลมันยังไง เช่นการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก ต่างๆก่อนที่มันจะเกิดแผ่นดินไหว เราจะเก็บข้อมูลยังไง หรือคิดง่ายๆว่าถ้าเรามีเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่สามารถเก็บหรือสแกนความเคลื่อนไหวของชั้นเปลือกโลกได้ทั้งหมด หรือเฉพาะในส่วนที่คุณอยากจะศึกษาแต่จริงๆก็ต้องเก็บทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมันเชื่อมโยงส่งผลต่อกันและกัน ถ้ามีเครื่องมือบางอย่างที่สามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดของโลกใบนี้ใต้พื้นดินลงไปเนี่ยได้จนถึงแกนโลกเนี่ย คุณก็ทำนายได้แทบจะทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดิน นะครับเพราะทุกอย่างมัน มันไม่ใช่แบบปิ๊งปิ๊งนึกจะเกิดมันก็เกิดแผ่นดินไหวไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะเกิดมันก็เกิดไม่ใช่ แต่มันมีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนตัวมันมีสัญญาณทุกอย่าง มันมีตัวแปรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคิดแบบวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเก็บตัวแปรได้เพียงพอคุณก็ทำนายได้ทุกอย่างแหละ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องหมอดู ที่แน่ๆพระคัมภีร์ยืนยันชัดเจนว่าพระเจ้าไม่โอเคกับหมอดู และบอกว่าอย่ายุ่งเกี่ยว อย่าข้องแวะ อย่าเป็น อย่าทำ อันตราย นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าจริงๆแล้วปัญหาของมนุษยชาติอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าพวกเขาเนี่ยในข้อที่สิบสามเนี่ยบอกว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของมนุษยชาติคือไปฟังหมอดูและคนทำนายมากกว่าจะฟังพระเจ้า ถามว่าฟังพระเจ้าคืออะไร ก็คือฟังสิ่งซึ่งพระเจ้าเป็นผู้สำแดง นะครับ ทีนี้มันก็จะมีปัญหา นะครับ ว่าพระเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อหมอดู อย่าเชื่อคำทำนายนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าคนเหล่านั้นโกหกนะ ฟังดีๆนะครับ พระเจ้าไม่ได้พูดเลยนะว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นพูดจริงหรือไม่จริง มันมีทั้งจริงและไม่จริง แต่ประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง แต่ประเด็นคือพระเจ้าบอกว่าอย่าข้องแวะและอย่าเชื่อฟังเขา เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาตั้งคำถามเลยว่าเขาพูดจริงหรือไม่ ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องไปสนใจครับ อย่างคำถามว่ามันมาจากพระเจ้าหรือมาจากซาตานก็ช่างหัวมันนะครับ จบ เพราะอะไร เพราะจริงๆพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องฟัง ย้ำนะครับ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเขาพูดจริงหรือไม่ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจว่ามันจริงหรือไม่ เอาง่ายๆ ไม่ต้องฟังจบ นี่กำลังพูดถึงเฉพาะหมอดูกับคนทำนายนะ ไม่ได้หมายถึงผู้พยากรณ์อากาศ หรือผู้พยากรณ์แผ่นดินไหวนะ แยก แยกจากกันนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเรื่องหมอดูคนทรงคนทำนายนะ <coughs> ถ้าข้อมูลมาจากแหล่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องหรือนำคุณไปสู่เรื่องของหมายสำคัญหรือวิญญาณ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูด้วยกัน อันที่จริงแล้ว ในขณะที่พระเจ้าทรง ไม่ให้เราข้องแวะหรือเกี่ยวข้องหรือเชื่อฟัง คำของหมอดูหรือนักทำนายพวกนี้เนี่ยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวของพระเจ้าเองหรือพระเยซูคริสต์เนี่ยกลับอะไรฮะ ทำนายและพยากรณ์เรื่องพวกนี้มาตลอด อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นคืออะไร ประเด็นคือเบื้องหลังของวิญญาณที่ทำนาย เรื่องเหล่านี้ ในฐานะของคนที่เชื่อพระเจ้า เชื่อว่าพระเยซูคริสต์คือพระเจ้า และเป็นพระเจ้าที่รักเราจนขนาดมาตายเพื่อเราที่ไม้กางเขน ในขณะที่เราเป็นคนบาป ในขณะที่เราเป็นศัตรูกับพระองค์อยู่ นะครับ ซึ่งผมก็เชื่ออย่างนั้น และหลายคนก็มีประสบการณ์ก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน พระเจ้าบอกว่าวิญญาณที่ไว้ใจได้มีแค่วิญญาณเดียว ก็คือวิญญาณพระองค์นั่นแหละ เพราะวิญญาณจริงๆมันก็มีแค่สองฝั่ง ไม่ฝั่งพระเจ้าก็คือฝั่งปฏิปักษ์พระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วิญญาณที่มันเชื่อได้ก็มีแค่ฝั่งของผู้ที่ยอมตายเพื่อเราก็คือพระองค์ นะครับ ไม่ใช่ฝั่งที่นำเราไปสู่ความตาย นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเชื่อเอาว่าจะเชื่อฝั่งไหน นะครับ แต่ย้ำนะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาพูดเนี่ยจริงหรือไม่ ไม่ต้องไปสนใจ แต่สิ่งที่คุณควรจะสนใจ ถ้าคุณจะสนใจนะอ่ะนะ คำถามเนี่ยมันมาจากไหน นะครับ ถ้าสิ่งเหล่านี้มาจากพระเจ้ามันก็โอเค นะครับ แต่ถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้าไอ้นั่นหายนะ อย่างที่ผมพูดมาตลอด อะไรอะไรเนี่ยนะครับ ถ้ามันสับสนวุ่นวายนัก ยกตัวอย่างเช่นที่พระเจ้าบอกว่าคุณอย่าไปเกี่ยวข้องหรือไปเชื่อฟังหมอดูนักทำนาย ถ้าตัวคุณเองแม้แต่พระเยซูคริสต์คุณก็นับพระเยซูคริสต์ ยกนี้ผมพูดในกรณีที่คุณเองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์หรืออะไรเนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะมองว่าพระเยซูคริสต์เองก็ถูกนับอยู่ในบรรดาพ่อมดแม่มดหรือหมอพลายหรือผู้ทำนายเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะคิดเช่นนั้น ก็ให้คุณตัดไปเลย คุณก็ไม่ต้องไปสนใจไปฟังพระเยซูคริสต์จบ เพราะอะไร ก็พระเยซูคริสต์ก็ถูกจัดอยู่ในหมอดูเหมือนกัน ถ้าคุณจะว่าอย่างนั้น นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆอ่ะคุณจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้า หรือจะเชื่อพระเยซูไม่เชื่อพระเยซู จะเป็นคริสเตียนหรือเป็นศาสนาใดๆในโลกเนี่ยนะครับ ทุกคนมีโอกาสรอดและตกนรกกันทั้งนั้นแหละ ไม่ได้แปลว่าเชื่อพระเจ้าแล้วจะรอด ไม่ได้แปลว่าเชื่อพระเยซูคริสต์จะรอด เพราะสุดท้ายคุณจะรอดไม่รอด มันอยู่ที่คุณธรรมของคุณจบ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในสายไหนก็ตามเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณจะรอดไม่รอด มันก็อยู่ที่คุณธรรมของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คำทำนายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากพระเจ้าหรือซาตาน วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือก็ไม่ต้องไปสนใจจบ ต่อให้มาจากพระเจ้าด้วยนะอ่ะต่อให้มาจากพระเจ้าด้วยนะ เพราะอะไร เพราะจริงๆพระคัมภีร์ก็บอกอยู่ว่าอะไรที่คุณ ไม่ได้ทำด้วยความเชื่อ หรือบางทีพระวิญญาณเองก็ไม่ได้ยืนยันว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าจริงหรือไม่เนี่ยนะครับ อะไรที่งงๆไม่แน่ใจเนี่ยนะครับ ผมก็พูดมาตลอดพระคัมภีร์บางตอนที่คุณไม่ค่อยเข้าใจอ่ะนะครับ คุณยังงงๆเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เก็บมันไว้ก่อน เพราะก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่เขียนอยู่ในพระคัมภีร์มันจะมาจากพระเจ้านะ อย่างที่เคยเคยเคยพูดให้ฟังนะครับ ว่ามันมีการแทรกแซงเยอะแยะแหละนะครับ แต่ว่าก็ใช้ก็ยังดีกว่าไม่ใช้นะครับ เพราะถ้าไม่ใช้จะไม่เหลืออะไรเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวพระเยซูคริสต์เองก็พูดเรื่องแผ่นดินไหว ในวิวรณ์ก็พูดเรื่องแผ่นดินไหวว่าในยุคสุดท้ายหรือก่อนวันสิ้นโลกเนี่ยมันก็จะมีแผ่นดินไหวใหญ่นะครับ หรือแม้แต่ตัว ของสาวกพระเยซูคริสต์เอง ตอนนั้นก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับขึ้นสู่สวรรค์ก่อนที่จะไปตายที่ไม้กางเขนเนี่ย สาวกก็เคยถามเรื่องวันพิพากษา ว่าเออวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่หรือวันที่ พระองค์จะทรง สถาปนาอาณาจักรใหม่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ พระเยซูคริสต์ก็บอกว่า ระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อให้หลงนั่นหมายความว่าอะไรประเด็นสำคัญของก่อนที่วันนั้นจะมาถึงเนี่ยสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็นห่วงจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือการล่อลวง นะครับมันหนักมาก พระเยซูคริสต์บอกว่าจะมีคนล่อลวงมากมายมาเป็นพระคริสต์ด้วยวิธีการต่างๆเราจะได้ยินเสียงสงครามข่าวลือเรื่องสงคราม นะครับสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น ประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน แล้วก็จะเกิดการกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆนะครับ ถ้าพี่น้องลองไป search หรือไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถิติแผ่นดินไหวทั่วโลกนะ ที่เขามีการเก็บรวบรวมสถิติเนี่ย ไม่ใช่แค่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะแต่เอาข้อมูลที่ยาวนานที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ ผมก็ไปหามาแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งว่า นะครับ แผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย มันรุนแรงขึ้น นะนับเป็นค่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยนะครับมันรุนแรงขึ้น และ มันถี่ขึ้น นะครับทุกๆปีที่ผ่านไปแต่ละปีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะเรื่องแผ่นดินไหวหรอกจริงๆก็ทุกเรื่องบนโลกแหละ ทั้งเศรษฐกิจทั้งความชั่วร้ายทั้งอะไรต่างๆที่มันไม่ดีที่มันไม่พึงปรารถนาเนี่ยนะครับ มันรุนแรงขึ้นแล้วมันก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับรุนแรงจังเลยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็ขอให้เตรียมใจไว้ว่าในอนาคตหรือแม้แต่ปีหน้าหรือไม่นานเนี่ยนะครับมันก็จะรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเราตื่นตระหนกหรือจะตกใจอะไรก็ทำไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรจะทำก็คือแปลกใจ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นสถิติมันเป็นคณิตศาสตร์ยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับยังไม่ต้องไปพูดถึงคำทำนายคือยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นก็สถิติมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย ดัชนีมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างที่พระคัมภีร์บอกนั่นแหละคืออะไร คือมันร้ายแรงอะ ร้ายแรงจนไม่มีวันบูรณะฟื้นฟูได้อีกแล้วอะและนั่นคือเหตุการณ์ที่จะนำมาสู่วันสิ้นโลก นะครับและพระคัมภีร์เขียนถึงขนาดว่าวันนั้น คนมากมายก็จะแช่งสาปพระเจ้านะครับโอเคผมจะไม่ไม่คุยรายละเอียดพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ อ่ะ ทีนี้ มากลับมาตรงคำถาม นะเมื่อกี้ก็ให้ข้อมูลแล้วนะครับเพื่อเราจะคุยกัน มีหมอดูที่สามารถทำนายแผ่นดินไหวที่พม่าซึ่งมีผลกระทบมาถึงประเทศไทยได้เนี่ยความสามารถหรือพลังเช่นนั้นมาจากไหนและควรตอบสนองอย่างไร อย่างแรกนะครับ ถ้ามาจากพระเจ้า ส่วนตัวนะผมก็จะมีคำถามว่าเออแล้วเพื่ออะไรอ่ะ ทำไมพระเจ้าต้องทำอย่างนั้น นะครับ หรือคุณจะเชื่ออ่ะถ้าคุณเชื่อแล้วทำไมไม่เห็นมีใครทำอะไร เออก็สงสัยนะแล้วจะพูดเล่นๆทำไมก็ในเมื่อพระองค์ก็พูดอยู่แล้วในพระคัมภีร์วิวรณ์ หรืออาจจะมาจากพระองค์ก็ได้นะอืมแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใครได้ก็ไม่รู้นะก็เป็นไปได้อาจจะมาจากพระเจ้าก็ได้อาจจะนะครับ สอง ถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้าก็มาจากอีกฝั่งหนึ่ง นะ ก็คือซาตาน คำถามคืออ้าวแล้วซาตานมันสามารถรู้อนาคตได้ด้วยเหรอโอเค กลับมาที่ผมได้พูดเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่าจริงๆแม้แต่นักวิชาการเนี่ยนะครับหลังจากมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยก็ ให้ข้อมูลไว้ว่า อันที่จริงแล้วเราสามารถทำนายเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้หรือไม่เพราะหลายคนบอกไม่ได้ นะครับแต่นักวิชาการก็บอกว่าจริงๆได้นะ แต่ เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลยังไงไอ้นี่คือคำถาม คือปัญหาไม่ใช่ว่าทำนายได้หรือไม่ได้มีความสามารถในการทำนายได้หรือไม่มีมี นักวิชาการบอกว่ามี เพราะมันมีสมการมันมีเหตุมีผลของมันอยู่ ทุกอย่างมีเหตุมีผลมันแหละเกี่ยวกับตัวแปร แต่คำถามคือเราจะเอาตัวแปรเหล่านั้นมาจากไหนเราจะเก็บมันได้ยังไง เพราะการที่จะเก็บมันหมายความว่าคุณต้องมีเครื่องมือหรืออะไรบางอย่างที่สามารถสแกนหรือเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวต่างๆภายใต้เปลือกโลกได้ ลึกได้เท่าไหร่ข้อมูลก็ยิ่งแม่นยำเท่านั้น แล้วคุณจะเก็บยังไงเออ อย่าลืมว่าโลกมันใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสแกนสิ่งที่ใหญ่โดยส่วนใหญ่ความคิดพื้นฐานของเรานะครับ มันต้องมีขนาดใหญ่กว่าสิ่งนั้นแล้วคุณจะสร้างมันยังไงเออก็ไม่รู้นะ นี่ก็เป็นคำถาม ทีนี้แล้วซาตานล่ะมันทำนายได้ไหมอ่ะคุณลองคิดเล่นๆก็นักวิชาการก็เพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่ามันทำนายได้ถ้าคุณเก็บข้อมูลได้คำถามคือ ซาตานไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใช่หรือไม่ ซาตานยังไม่มีเครื่องมือนั้นเหมือนมนุษย์ใช่หรือไม่ คุณก็ต้องคิดดีๆว่าซาตานมันเป็นอะไร ซาตานมันมีพลังเป็นรองแค่พระเจ้ามันมีอิทธิฤทธิ์ของมัน และโดยสภาวะของมันนั้น มันก็อยู่ในมิติที่เหนือกาลเวลาเหมือนที่พระเจ้าอยู่นั่นแหละ คือมิติวิญญาณนั่นแหละมิติวิญญาณไม่ได้ถูกผูกพันด้วยระยะทางและเวลา หรือ space time ไม่มีผล space time ไม่มีผลอะไรเลยกับมิติของวิญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าซาตานจะรู้ข้อมูลอะไรต่างๆหรืออย่าเรียกว่ารู้เลยมันทราบอ่ะก็มันเห็นเห็นอยู่มันรับรู้ได้อ่ะ นะครับเพราะจริงๆชื่อหนึ่งอีกอีกชื่อหนึ่งของซาตานคืออะไรเจ้าโลก หรือคุณจะเรียกว่า Master of the World หรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือเจ้าโลก ก็ในเมื่อตัวมันเองคือเจ้าโลก แล้วถามว่าทำไมมันจะไม่รู้ว่า ตัวแปรหรือถ้ามันอยากจะรู้เนี่ยมันยากตรงไหนที่มันจะสามารถรู้ข้อมูลหรือตัวแปรทั้งหมดเกี่ยวกับโลกใบนี้ได้ นะครับ อย่าไปว่าแต่สิ่งที่อยู่ใต้เปลือกโลกเลย มันอยากจะรู้อะไรมันก็รู้ก็มันเห็นเห็นอยู่อะนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยเกี่ยวกับมิติของวิญญาณ ที่มิติวิญญาณจะสามารถ ทราบอย่าเรียกว่าอย่างรู้เลยนะครับ เพราะว่ามันฟังดูเวอร์ไป มันเป็นเรื่องพื้นๆนะครับ เป็นเรื่องรากหญ้าสำหรับพวกเขาอะ เป็นเรื่องรากหญ้าสำหรับมิติวิญญาณที่จะรู้ว่า อะไรอะไรใต้เปลือกโลกไปถึงแกนโลกหรือหรือไปถึงแกนโลกด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นยังไง หรือแม้แต่ ที่ไกลๆที่สุดขอบปลายจักรวาลอะไรยังไงมันเป็นยังไง ผู้ที่อยู่ในมิติของวิญญาณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาอะ มันง่ายนิดเดียวอะพวกเขาไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสเปซไทม์อะ มันง่ายมาก ที่เขาจะรู้ข้อมูลเหล่านั้น ทีนี้แล้วซาตานมันมีความรู้ทางธรณีวิทยาด้วยเหรอ นะครับมันพยากรณ์อากาศเป็นด้วยเหรอ อ่ะดูดีๆนะ พระเยซูคริสต์บอกว่าแม้แต่มนุษย์เองก็ยังมีความสามารถในการพยากรณ์อากาศได้ คำถามคือแล้วซาตานมันพยากรณ์ไม่ได้เหรอก็ในเมื่อแม้แต่ ไอ คิว ระดับมนุษย์ยังทำได้ พี่น้องอย่าลืมนะครับพระเยซูพูดมาตลอด ซาตาน ไอ คิว มันสูงกว่ามนุษย์นะครับ มันน่ากลัวมากนะ ไอ คิว มันนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาเทียบเลยว่าซาตานมันจะรู้ไหมสิ่งใดที่ไอน์สไตน์คิดได้ หรือเทสลาคิดได้หรือใครต่อใครนักวิทยาศาสตร์คุณคิดว่าเก่ง ซาตานก็คิดได้มากกว่านั้นนะคำนวณได้มากกว่านั้นเข้าใจได้มากกว่านั้นมันเก่งครับอย่าไปดูถูกมันนะเรื่องนี้นะครับระวังดีๆเพราะฉะนั้นสรุปจบนะครับ ซาตานสามารถคำนวณแผ่นดินไหวได้ไหมโดยที่มันไม่มีพลังในการรู้อนาคตได้ ได้แบบไหนก็ได้เหมือนนักธรณีวิทยานั่นแหละ แต่มันแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงที่ซาตานมี ไอ คิว สูงกว่าเรา สูงกว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนเอามารวมกัน นะครับ ซาตานมีพลัง ซึ่งมันใช้พลังในมิติของวิญญาณอย่าเรียกว่าพลังเลยคือมันเป็นลักษณะของพวกเขาอะ ที่สามารถรับรู้สิ่งใดๆในมิติสสารเนี่ยได้ง่ายมากกว่าพวกเราเยอะเลยนะครับมันเห็นอยู่อะมันมันรับรู้ได้นะครับเขาไม่ได้ถูกจำกัดด้วยพื้นที่และเวลา เพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างที่มนุษย์ปกติเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือมหาศาลในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย ฝ่ายมิติวิญญาณเนี่ยเขาไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยคือเขาอยากรู้เขาก็รู้ว่าจบแค่นั้นเองเขาเห็นนะนะครับเหมือนเราเห็นว่าสวนหลังบ้านเรามีอะไรวางอยู่นะประมาณนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมว่ามาจากซาตานก็เป็นไปได้ แล้วถามว่ามันทำได้ยังไงก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็มันก็ทำเหมือนที่นักธรณีวิทยาทำนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเครื่องมือในการเก็บข้อมูลเนี่ยมันต่างกัน และระดับชั้นของการคำนวณเนี่ยก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นมันทำได้ครับ คำนวณได้ นะครับไม่ใช่เรื่องน่า สงสัยอะไรอีกแล้ว นะครับและสุดท้ายเราควรตอบสนองอย่างไรกับเรื่องนี้ก็กลับมาที่คำเตือนของพระเจ้าว่าอย่าไปเกี่ยวข้องอย่าไปเชื่อฟัง เพราะทุกอย่างที่ซาตานทำนั้น มันมีจุดประสงค์เบื้องหลังเสมอมันไม่ได้ทำอะไรสนุกสนุกมันไม่ได้พยายามโชว์เทพโชว์เท่อะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ทุกอย่างที่มันทำมันมีจุดประสงค์เดียวคือลากคนให้ลงนรก เช่นหมอดูที่ออกมาทำนายเรื่องนี้ถ้าคุณเชื่อเขาหรือศรัทธาเขา เรื่องนี้ว่าเขามีพลังในการทำนาย ในอนาคตเขาจะสั่งให้คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำถูกไหมล่ะ แล้วถ้ามาจากซาตานคุณคิดว่าเขาจะชี้นำคุณไปสู่สิ่งที่ดีเหรอ นะครับ ผมอาจจะเคยพูดว่าคุณจะกราบไหว้คุณจะศรัทธาอะไรคุณกราบไหว้ศรัทธาไปเถอะแต่ขออย่างเดียวให้คุณมีคุณธรรมสอดคล้องกับพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับคุณก็รอดใช่ แต่รายละเอียดในสิ่งที่ผมพูดนั้นหมายความว่า คุณต้องแน่ใจนะว่าไอ้การกราบไหว้การเชื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นของคุณเนี่ยมันนำไปสู่การที่คุณมีคุณธรรมสอดคล้องกับพระเยซูคริสต์ เพราะถ้าหาไม่เป็นเช่นนั้นแล้วคุณก็ตกนรก เพราะฉะนั้นประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไร แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าสุดท้ายนั้นสิ่งนั้นนำคุณไปสู่การที่มีคุณมีคุณธรรมสอดคล้องกับพระเยซูคริสต์หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งที่คุณเชื่อนั้นมาจากซาตานแน่นอนมันย่อมไม่นำคุณไปสู่ พฤติกรรมหรือความเชื่อหรือคุณธรรมที่สอดคล้องตรงกันกับพระเยซูคริสต์แน่ๆ นะครับ ก็คือประมาณว่า ถ้าคุณจะเชื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมว่าคุณไปไหว้จอมปลวกคุณไปไหว้จอมปลวกที่มันพูดไม่ได้ ผมว่ายังปลอดภัยกว่า แต่ถ้าคุณไปเชื่อคนเหล่านี้เนี่ย ที่มันพูดได้เนี่ยมันมีความคิดมาแนะนำนู่นนี่นั่นได้เนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าการที่คุณไหว้จอมปลวกหรือไหว้พัดลมเนี่ยนะครับซึ่งไม่มีข้อมูลอะไรเลยให้คุณเนี่ย หรือมีก็น้อยมากเนี่ย ยังปลอดภัยเสียกว่าคุณจะไปเชื่อหมอดู นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะจริงๆเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับคือคุณไม่ได้เชื่ออะไรเลยจบ นะเชื่อคุณธรรมคุณนะหรือถ้าคุณเป็นคริสเตียนนะครับคุณก็ไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งนั้นผมคุณก็ไม่ต้องเชื่อคุณฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ นะครับไปคิดไปพิสูจน์ไปวิเคราะห์ไปคำนวณเอานะครับบวกอะไรบวกมโนธรรมในใจคุณหรือถ้าคุณเชื่อพระเจ้าคุณก็ไปถามพระวิญญาณ ปรึกษาพระวิญญาณบ้างฟังพระวิญญาณบ้างว่าเตือนอะไรอยู่ในใจ นะครับฟังคุณธรรมฟังมโนธรรมชีวิตคุณก็ปลอดภัย นะครับ อ่ะสรุปสุดท้ายนะครับแกะโง่แทะโลก อี พี หนึ่ง หมอดูแผ่นดินไหวพระเจ้า นะครับ ก็น่าจะตอบข้อสงสัยของ พี่น้อง นะหลายๆท่านที่มีคำถามหรืออาจจะกำลัง สงสัยในเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าคุ้มครองนะครับสวัสดีครับ